กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสนับสนุนโครงการ Domestic Power 2026 เดินหน้าพัฒนากีฬาไทยอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9:30 น.กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานแถลงข่าวลงนามบันทึกข้อตกลงที่กองทุนให้การสนับสนุนภายใต้ชื่อโครงการส่งเสริมกีฬาที่มีศักยภาพอย่างเต็มระบบครบวงจร Domestic Power 2026 โดยได้รับเกียรติจากดร.วนิดา พันธ์สอาด รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในโอกาสเดียวกันมีนายสุรศักดิ์ เกิดจันทึกรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายส่งเสริมกีฬานายธนุเกียรติจันทร์ชุมผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยผู้บริหาร8สมาคมกีฬาตัวแทนนักกีฬาและสื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นบูรณาการเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาชนิดกีฬาที่มีศักยภาพอย่างมุ่งเป้าโดยมีงบประมาณในปีนี้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสนับสนุนงบประมาณกว่า 186 ล้านบาทครอบคลุมชนิดกีฬาได้แก่ฟุตบอลแบดมินตันเทควันโด อีสปอร์ตกอล์ฟวอลเลย์บอลกรีฑาและบาสเกตบอลซึ่งเป็นกีฬาพื้นฐานที่มีความนิยมสูงในระดับสากลและมีศักยภาพในการสร้างผลงานเชิงประจักษ์ให้กับประเทศโครงการ Domestic Power ที่ทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลมนุษย์ผ่านการกีฬาโดยวางระบบพัฒนาแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครอบคลุมทั้งกีฬาประเภททีมและบุคคลมุ่งสร้างฐานประชากรกีฬาเพิ่มโอกาสการเข้าถึงกีฬาอย่างเท่าเทียมพร้อมวางเส้นทางพัฒนานักกีฬาอย่างเป็นขั้นตอนผ่านระบบการแข่งขันจากระดับรากฐานสู่ระดับจังหวัดระดับประเทศและต่อยอดสู่อาชีพควบคู่กันนี้ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพผู้ฝึกสอนบุคลากรกีฬาและการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาและเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อยกระดับมาตรฐานการฝึกซ้อมและการแข่งขันของไทยให้ทัดเทียมนานาประเทศนอกจากนี้โครงการยังสอดคล้องกับโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมุ่งเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัยปลูกฝังวินัยทางการกีฬาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขพร้อมเปิดเส้นทางสู่ความเป็นเลิศสำหรับผู้มีศักยภาพภายใต้ความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนทั้งนี้โครงการ Domestic Power ในปีที่ผ่านมาได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตราสัญลักษณ์โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประดิษฐานบนถ้วยรางวัลเหรียญรางวัลและประกาศนียบัตรซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติอันทรงคุณค่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศอีกด้วย
ครับโครงการนี้เป็นโครงการตามนโยบายรัฐบาลนะครับที่ต้องการให้โอกาสกับเด็กทั้งประเทศนะครับในการที่จะเข้ามา เริ่มเรียนรู้นะครับเริ่มที่จะ ชอบกับกีฬาที่เราคัดเลือกเข้ามานะครับ ตั้งแต่การสร้างระบบนิเวศ คือการสร้างครูผู้สอนที่กระจายทั้งประเทศ การสร้างพื้นที่และโอกาสในการแข่งขัน และการคัดเลือกนักกีฬาที่ มีศักยภาพเข้าสู่สโมสรและทีมชาติตอนนี้ รัฐบาลต้องการเห็น นักกีฬาที่ กระจายอยู่ทั้งประเทศ ได้พัฒนาอย่างเต็มระบบและครบวงจรไปสู่นักกีฬาอีลิทของชาติจึงริเริ่ม โครงการนี้ขึ้นมา โดยการนำมอบหมายให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและ การกีฬาแห่งประเทศไทย ได้เป็นผู้ดำเนินการนะครับ คณะกรรมการบริหารกองทุนได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ ในการทำงานทั้งหมดนะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วก็รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งในความก้าวหน้าของโครงการและความสำเร็จของโครงการและคิดว่านะครับในระยะยาว นักกีฬา ยุวชนเยาวชนเหล่านี้ก็จะก้าวเป็นนักกีฬาทีมชาตินักกีฬาสโมสรในโอกาสต่อไปนั่นคือเป้าหมายของโครงการครับ
ปีนี้ได้ข่าวว่ามีการเพิ่มสมาคมกีฬาเข้ามากับร่วมโครงการกับ Domestic Power
ครับ
ในฐานะเป็นผู้จัดการกองทุนมองการเพิ่มชนิดกีฬาเนี่ยตั้งเป้าหมายยังไงกับแต่ละชนิดกีฬา
คือปีนี้มีการเพิ่ม นะครับชนิดกีฬาเข้ามาอีก2ชนิดกีฬาก็คือ กรีฑา และ บาสเกตบอลนะครับก็อย่างเป้าหมายที่พูดถึงนะครับว่าต้องการกระจายโอกาส ในกีฬาให้กับน้องๆยุวชนเยาวชนทั้งประเทศ ปีที่แล้วเรามาเพียง6กีฬานะครับ ยังมีกีฬาอีกมากที่จะรอเข้าโครงการเหล่านี้แต่ว่าด้วยศักยภาพทางด้านการเงินของกองทุนเองซึ่งจะต้องมีภารกิจค่อนข้างมากมายนะครับก็ต้องพิจารณาให้มี ละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะกีฬาที่มีเป้าหมายนะครับกีฬาที่มีสภาพ เช่นกีฬาในบุคคลที่มีโอกาสได้เหรียญในโอลิมปิก ได้เหรียญในเอเชียนเกม นะครับกีฬาประเภททีมเช่นกันถึงแม้ว่าบางทีโอกาสในการประสบความสำเร็จอาจจะน้อยแต่ว่าด้วยเป็นกีฬาที่นิยม อย่างเช่นฟุตบอลนี้เราก็จำเป็นต้องส่งเสริมให้เด็กๆทั้งประเทศ ได้มีการในการเข้าถึงทั้งเทคนิคทั้งทักษะต่างๆนะครับแล้วเราก็นำเรื่องของระบบของวิชาการกีฬาเข้ามาพัฒนาร่วมด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้มีโอกาสในการส่งเสริมเพิ่มชนิดกีฬาต่างๆเข้าไปในโครงการต่อไปในโอกาสต่อไปนะครับ
พูดถึงประเด็นเรื่องไอ้เรื่องงบหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับเห็นล่าสุดแล้วผู้ว่าบอกว่าจะเอางบมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาเติมในการเตรียมนักกีฬาทางกองทุนมองว่าไงบ้างครับมีแนว
ก็เป็นแนวทางบริหารจัดการของการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะ คณะกรรมการเตรียมนักกีฬานะครับก็สามารถที่ทำได้ครับในการที่จะ หากดูว่ามีโครงการไหนที่มีความจำเป็น มากกว่านะครับและก็โครงการไหนยังชะลอได้ ก็อาจจะมาดูว่าจะสามารถปรับเกลี่ย งบประมาณไปให้กับโครงการที่มีความจำเป็นมากกว่าสามารถทำได้นะครับก็ทางกองทุนก็ยินดีที่พิจารณาอยู่แล้วนะครับ
ไอ้งบ 226 ล้านในการเตรียมนักกีฬาไปเอเชียนเกมเนี่ยพี่น้องมองว่าไงในฐานะที่พี่น้อยก็เคยเป็น
อันนี้เป็นงบเบื้องต้นที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามขณะนี้ได้ทราบว่าทางการกีฬากับทางโอลิมปิกได้พิจารณาแผนในรายละเอียดนะครับว่า ในจำนวน 226 ล้านที่มีอยู่แล้วในการเตรียมนักกีฬาไปเตรียมเอเชียนเกม หากไม่เพียงพอนะครับหรือว่าแผนที่ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะยื่นให้กับคณะกรรมการ บริหารกองทุนพิจารณาเพิ่มเติมอย่างมีเหตุมีผลอย่างเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีพูดนะครับอย่างมีเหตุมีผลทางคณะกรรมการบริหารกองทุนยินดีที่จะพิจารณานะครับภายใต้ ข้อที่เราพูดถึงนะครับมีความจำเป็นและเหมาะสมนะครับ